เกิดกรณีขึ้นมาตัวเราเองเป็นไงบ้างคะ
ดราม่า
เอ่อ ก็ ก็ดาวดาวดาวไปเยอะอยู่เหมือนกันครับ แล้วก็ ครับ ครับผมก็ ก่อนอื่นก็ขอโทษครับ ขอโทษก่อนเลยดีกว่าครับ เพราะว่า ไม่ได้มีเจตนาที่จะ ไปทำร้ายความรู้สึกหรือว่าไป ไปย้ำความรู้สึกของใครไม่ ขอโทษจริง ๆ ครับ ขอโทษจริงๆผม รู้สึกผิด รู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปครับ ก็ คือมันเกิดจากความที่ ที่เราคิดน้อย คิดน้อยจริงๆคือต้องยอมรับก่อนว่า เราเล่นไหมเราเล่น อย่างที่ทุกคนเห็นถ้าคนเห็นคลิปแล้วนะครับ เราไม่สามารถปฏิเสธได้หรอกเราโอ้โหเราไม่ได้เล่นอะไรเงี้ย เราก็เล่นจริงแต่ว่า เป็นการเล่นโดยที่เราไม่รู้ว่าประเด็นเนี้ยมัน sensitive มากขนาดนั้น
ครับ
เพราะว่า สำหรับตัวเราเราไปดูคอนเสิร์ต Blackpink เราก็เป็นเสิร์ฟเป็นเป็นแฟนคลับของเขาเหมือนกัน คืออีกอย่างหนึ่งคือ นั่นแหละเราไม่เราเราไม่เราไม่รู้ว่ามันจะ sensitive มากขนาดนี้เราเรารู้แค่ว่า เรารู้ข่าวแค่ว่าเขาสองคนโอเคเดทกัน
ครับเครียดถึงนอนไม่หลับเลยไหมเฟย
นอนไม่หลับไหมอะฮะ ก็ ไม่เรียกว่าไม่อยากอยู่คนเดียวดีกว่า
อืม
เรียกว่าไม่อยากอยู่คนเดียวก็ก็เรียกว่าไปหาเพื่อน
ครับ
ไปอยู่กับเพื่อนเดี๋ยวเราไม่เราไม่อยากอยู่คนเดียวเพราะเราอยู่คนเดียวเราก็รู้สึกว่า มัน มันรู้สึกแย่มากกว่า เราเราเรา มันไม่มีใครในโลกนี้ที่อยากให้คนเกลียดนึกออกไหมครับมันไม่มีใครที่อยากให้คนเกลียดมันไม่มีใครที่อยากรู้สึกแย่ ไม่อยากให้คนด่าไม่อยากให้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
มีประโยค
ตัวเฟยมี
เออกระแสจากโซเชียลมันกระทบเรามามาเอ่อหนักมากขนาด
ค่อนข้างครับค่อนข้างคือ คือถึงแม้ว่าตัวผมจะดูเป็นคนที่ค่อนข้าง อ่า ดู
เข้มแข็ง
หน้าโหดเข้มๆแต่ว่าจริงๆแล้วผมเป็นคนแคร์ความรู้สึกคนรอบข้างค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นผมเป็นคนเปิดเปิดบท เปิดความรู้สึกรับเข้ามาหมดเพราะฉะนั้นพอมันเข้ามาแรงๆเยอะๆก็ก็รู้สึก down เยอะอยู่เหมือนกัน
อย่างประโยคไหนที่แบบโดนแล้วแบบไม่รับไม่ได้แบบที่แฟนๆเขาตอบกลับมา
ที่เรารับไม่ได้จิตใจเราแย่ลงที่ดาวลงมันประโยคไหนที่
มันจะมีเรื่องเรื่องเอ่อ
เราไม่โอ
โอ้โหหลายหลายประโยคอยู่เหมือนกันครับ แต่ว่าถามว่า เราเราก็รับเราก็รับความคำคำของคำของเขามานะ เพราะว่าเราก็ เหมือนว่าเราก็รู้เรารู้ตัวว่าเราผิดจริงๆอ่ะเราก็จะไปปฏิเสธมันก็ไม่ได้อะไรเงี้ยแต่มีคำแรงๆเช่นเอ่อ
ด่าพ่อแม่เรา
เอ่อ
มีไหม
พ่อแม่ไม่เห็นครับ ไม่เห็นว่ามีการขึ้นพ่อแม่ แต่ว่าจะมีเรื่องของเอ่อเรื่องเอ่อการเรียนว่าแบบ
อ่า
ไม่มีแบบ
สมอง
ไม่มีความแบบเขาเรียกอะไรเรียนมาน้อยหรืออะไรประมาณเนี้ยมากกว่า
แล้วตัวพี่ดิวเองได้มีการให้คำปรึกษายังไงบ้างเราทั้งคู่กับเพราะว่าโดนทั้งคู่แบบ
ได้คุยกันไหม
ก็จริงๆไม่ได้คุยกันเยอะเลยฮะไม่ได้ผมไม่ได้ไปคุยกับพี่ดิวเยอะ แล้วก็หลังจากวันนั้นก็คือมีแค่แบบว่า
เออ
ให้ลบให้ลบไปเพราะว่าแฟนคลับเขาก็อยากให้ลบออก คือเขาบอกว่าคือตั้งแต่วันแรกเขาบอกว่าผมลงแคปชั่นก่อนใช่ไหมครับ ผมก็บอกว่าเขาก็บอกว่าให้ผมลบแคปชั่นออก
เออ
ผมก็ลบแคปชั่นออก แล้วเขาก็บอกให้ผมลบรูปผมก็ลบรูปออก คือผมทำตามหมดผมยอมผมยอมหมดเพราะฉะนั้นผมไม่อยากผมไม่อยากมีปัญหาผมไม่อยากเกิดเรื่องอะไรแบบนี้ขึ้นเลยฮะ
พอลบรูปไปแล้วแล้วคอมเมนต์อื่นๆก็มาจากรูปอื่นใช่ไหมครับ
ก็ก็ยังเข้ามาอยู่ครับยังเข้ามาอยู่
เออ อืม
ครับผมเข้าใจความโกรธแค้นนะ
เออ
คือการเล่นของความรู้สึกของคนมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีอ่ะ
ครับ
ครับผมเข้าใจเข้าใจครับ
นอกจากกระทบจิตใจแล้วกระทบอะไรเกี่ยวกับเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวเราบ้างครับ
อะไรนะครับ
ทางผู้ใหญ่ว่าไงบ้าง ที่ มันแบบ
เหมือนกระทบงานอะไรอย่าง
เออกระทบงาน
อ๋อไม่ไม่ได้
งี้ไหม
ไหมอะไรอย่างเงี้ย
มีไม่ได้ยังยังไม่ได้มีการขุดเรื่องอื่นมาด่าหรือยังยังไม่ได้มีเรื่องอะไร
เออ แล้วผู้ใหญ่มีการเรียกเข้าไปคุยหรืออะไรขอคำปรึกษาเขาไหมตัวเฟยเอง
ผู้ใหญ่ก็บอกว่าเออก็เราก็เข้าไปคุยกับผู้ใหญ่ครับแล้วก็ผู้ใหญ่ก็บอกว่าแบบ ก็คือเราเราก็รู้ตัวแหละว่าเราทำผิดอะไรเงี้ยผู้ใหญ่ก็ก็ขอโทษเขาไปขอโทษเขาไปเรารู้ตัวว่าเราทำผิดก็ขอโทษไป
คือเราเลือกเลือกที่จะไปชี้แจงกับผู้ใหญ่ก่อน
ก็มีเขาทักมาคุยครับ ครับ
เหตุการณ์นี้มัน ร้ายแรงกับเรามากขนาดไหน
จริงๆมันก็เป็น โหคาดเกินเกินคาดมากๆอะไรเงี้ยก็คือ เหมือนเราขาดสติแหละแล้วก็ขาดสติแล้วก็ทำไปโดยที่เราไม่ได้ไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้กับเราขึ้นนะฮะ
แล้วหลังจากนี้เราจะมีการปรับตัวกับการเข้าถึงโซเชียลไงบ้างหรือว่า
คือจริงๆแล้วนะครับมันเคยผมเคยพูดในรายการหนึ่งว่า ตอนที่ โลกโซเชียลที่ผมเล่นไปนะครับมันก็มีผมพูดเองแล้วมันก็กลับมาทำร้ายตัวผมเอง
เออ
ว่าว่าการที่เราคิดจะโพสต์จะเม้นหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องคิดมากกว่านี้ เราต้องคิดเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นบทเรียนสำคัญอันนึงให้ผมว่า ผมควรจะแคร์ความรู้สึกของคนอื่นมากกว่านี้ ใช่มันเป็นพื้นที่ส่วนตัวใช่แต่ในเมื่อถ้าเราไม่ได้เปิด private ไอ จี เราแล้วเนี่ยมันคือ public แล้ว
ครับ
มันคือพื้นที่สาธารณะแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับตรงจุดนี้ก็ยอมรับไปว่ามันคือบทเรียนอีกสำคัญอันหนึ่ง
ก็คือตอนนี้ก็ยังจะไม่โพสโซเชียลก่อนจนกว่าจะเรื่องมันจะเงียบไปใช่ไหมตัวเฟย
คือจริงๆแล้วผมผมก็โพสต์นะครับผมก็โพสต์แต่จะก็คือไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องแล้วแหละครับผมแต่ก็
ยังไม่เคลื่อนไหว
ขอชี้แจงอีกทีหนึ่งว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายหรือขยี้หรือกัดจิกหรืออีกอันหนึ่งที่มีคอมเมนต์เข้ามาว่าเกาะกระแสเปล่าครับ
เออ
ผมไม่ได้ตั้งใจจะเกาะกระแสก็เป็นการโพสต์เพื่อ แบบไปดูคอนเสิร์ตครับผมก็ขอโทษครับ